เคยหวังเวลาคงเยียวยาทุกสิ่ง เคยคิดเราคงเหมือนเพลงที่ได้ยิน หากยังรักเราคงวนมาอีกครั้ง
เปลี่ยนไปไหมเหมือนเก่า ครั้งนี้ถ้อยคำลาเจ็บปวดกว่าครั้งก่อน สายตาเธอฟ้องและฉันสัมผัสได้จากอ้อมกอด บอกฉันว่าต้องพอเท่านี้
ลาจากกันครั้งนี้ คงเป็นครั้งสุดท้าย
เมื่อไกลเท่านี้ มันก็ดีแค่ไหนในทุกวันใหม่ จากนี้จะไม่มีข้อความได้ไปหาอีก
จากนี้เราต้องจากกันโดยสมบูรณ์
และในทุกคืนนับปี เราจะไม่อยู่ข้างกัน และในทุกความสำคัญ คงทำได้แค่คิดถึง
เรื่องราวมากมายร้อยพัน ขอให้ใจเจ้ารับฟัง หากวันนี้ต้องจากกัน ขอให้จากกันโดยสมบูรณ์ จากกันโดยสมบูรณ์ ครั้งนี้
คงเป็นครั้งสุดท้าย จะมี มันจะดีแค่ไหนในทุกวันใหม่ จากนี้จะไม่มีข้อความใดไปหาอีก จากนี้เราต้องจากกันโดยสมบูรณ์ เปลี่ยนไปไหมเหมือนเก่า ครั้งนี้ถ้อยคำลาเจ็บปวดกว่าครั้งก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูแลพี่ชาย ผมยังอยู่ตรงนี้
ดูเอาแป๊บนึงนะครับ
<laughs>
โอเค
โอเค
สวัสดีครับ โอ้ย
เป็นไงกันบ้าง เป็นไงกันบ้างครับ
ขออภัยจริงๆขออภัยจริงๆนะครับพอดีว่า
อ่า
โชว์เรานี่อย่างเศร้าเลยนะครับ
อ่า
คือเห็นโชว์ก่อนๆคือตอนซ้อมมาเนี่ยเห็นมา list เนาะ
ใช่
โอ้โหมัน
มันโอ้โหลุยแบบ
มันมัน โคตรมันโคตรโคตรโคตรมันโคตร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 มัน
ใช่
เศร้าไปเลย
อ๋อ ไม่เราต้องเปลี่ยนมูดกันบ้างไง ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ปีแรกปีสองปีสามเราน่ารักมาเยอะแล้ว เราหวานกันมาเยอะแล้ว ขอขมบ้างได้ปะ ได้ไหมคะ <laughs> ได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ <laughs> ก็
ไม่ขมไม่ขมมาไม่ขมไม่ขม
ไม่ขม
ดีใจ
จูนเอาแล้วจูนเอาแล้ว
อ้าวจูนเอาแล้วโอเค
จูนเอาแล้ว
ไปก่อนคุยก่อน
เอาไปแล้วนะไปก่อนผมไปแล้วนะ
เอ้ยอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เอาอยู่นี่นะอยู่นี่นะ
อยู่นี่แหละ คือ ที่ผมเลือกเพลงนี้มาเนี่ยคือเรารู้สึกว่าแบบอยากให้มันแบบเป็น feel แบบ เปลี่ยน mood จากหลายๆปีที่เราผ่านมาอยากให้มันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ใช่ ครับผม
So do you like it? I join I join <laughs> เสียน้ำตาอีกแล้ว
ไม่เสียมันจะไม่มีน้ำตาอีกแล้ว
อ่า
ไม่ได้มีน้ำตาอีกแล้ว
เฮ้ยประโยคนี้มันคุ้นๆว่ะ
เก็บไว้
อ๋อโอเคโอเค
เออ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเนี่ย
ฮะ
ที่ผ่านมาแบบปีที่ผ่าน
อันนี้คือสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ไปก่อนสัมภาษณ์ไปก่อน
เหรอ สัมภาษณ์ผม
ใช่ใช่
<laughs> ก็เห็นเห็นกันอยู่นะชีวิตเราทั้งคู่นี่ก็เจอกันมาแทบทั้งปีนะ
อ่า อ่า เออก็โอเค
ใช่
เอาขำอะไรอะแม่ ขำอะไรล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดุไม่ดุ
อ๋อไม่ดูไม่ดูครับ
อ่ะเอาเป็นว่า เราน้ำตาไหลไปแล้ว
อ่า
ครับต่อไปเราอาจจะต้องซับน้ำตาต่อ
อ่า
โชว์ต่อไปเป็นโชว์ ซับน้ำตาแล้วกัน
อ่า ใช่เหรอ
ใช่
โอเค
ใช่ นี่ดูเห็นเปล่า
อ่า
อ่า
โต เออว่ะ จริงจริงด้วยจริงด้วย
โชว์ซับน้ำตา
เอาพี่ชายไปเลย
อ้าวอ่ะ ทุกคนเคยแบบว่า เจอใครสักคนหนึ่งแล้วตอนแรกก็แบบเฮ้ย เราก็เฉยๆกับเขานะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ชอบไม่ได้แบบ ตกหลุมรักเลยทีเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความเวลาที่ผ่านไปนานๆระยะเวลาที่มันผ่านไป แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเยอะขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารักกันมากขึ้น ผมว่าทุกคนน่าจะเคยมีความรู้สึกนี้ใช่ไหมครับ มันคงเป็นแบบว่าอ้าวยังไม่ทันตอบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับมันคงเป็นความรู้สึกแบบว่าค่อยๆซึมซับ
อ่า
ความรู้สึกของเรา อ่า
เก่งนะเนี่ยพี่ชายผมเนี่ย
ความรู้สึกมันค่อยๆซึมซับเข้าไป
อ่า
นะครับมันอาจจะเป็นแบบเฮ้ยโชว์ถัดไปมันเกี่ยวอะไรกับอะไรแบบนี้หรือเปล่า
การซึมซับใช่ไหมอ่า
อ่า อยากดูจังเลย
เออผมก็อยากดูแล้ว
ถ้าอยากดู ขอเสียงหน่อยครับ